กินภูเขาบ่วะหากินแมงเลย ตกคำแรงมากอะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่าน ก็ กี่โมงแล้วเนี่ย 5:30นะ ก็เดี๋ยวจะเตรียมประกอบอาหาร วันนี้ก็ จะมีต้มยำ ปลาหมึกกับกุ้ง ต้มยำหมึกกับกุ้งนะครับ ซื้อกุ้งมา1 กิโล นะครับ200 กว่าบาท กุ้งสดนะ ไม่ใช่กุ้งตาย แต่ว่าตอนนี้มันตายแล้ว นะ ก็ เอาสักหน่อยเนาะ ขับรถมาเหนื่อยเหนื่อยไปเช้านะก็เอาพอได้พอนอนหลับพรุ่งนี้เช้าเดินทางกันอีกรอบ พิกัดของเราตอนนี้ก็คือ ขอนแก่น นะครับอยู่ที่ขอนแก่น พิกัด ขอนแก่น นะครับก็ พบปะทักทายกันตอนเย็นนะครับ ตอนเย็นค่ำๆเตรียมประกอบอาหาร นะครับรับประทานกัน นะ อะไรเนี่ย ไม่เข้าใจคืออะไร หนักไหม หนักอยู่นะ นี่ครับก็ ทำไมเป็นสีอย่างนี้ นะครับ กุ้งก็ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่หรอกแต่ได้ว่ามันสดนะครับได้ว่ามันสด นะครับได้ว่ามันสดก็เลยเอามานะ สดจริงสดจัง สดกว่านี้ก็ต้องไป ดำเอาที่บ่อ ไปลงบานเอาที่บ่อ นะครับนี่ก็สดมากแล้วแล้วก็ ปลาหมึกนี่ก็คงเอาไว้หมดหรอกเดี๋ยวส่วนหนึ่งคงจะย่างกินสักหน่อยนะครับ คิดว่านะ ครับหมึก ส่วนหนึ่งก็น่าจะย่าง มั้งนะ หมึกกระดองตัวเล็ก นะครับก็ ขนาดว่าตัวเล็กนี่ก็200กว่าเกือบ300ประมงไทยยังออกทะเลไม่ได้ก็กินของแพงกันไปตามระเบียบ นะครับ ประมงไทยเรายังออกทะเลไม่ได้ก็ กินของแพงกันไปก่อนแล้วกัน นะประชาชนคนไทยเรานะครับ ห้ามบ่น ก็โอเคอยู่นะมีไข่ด้วย นะครับมีไข่ด้วย แล้วก็เราก็จะตัด ขา นะครับตัดขาตัดหนวด นะครับแล้วก็ไอ้ตรงแก้มนี้ก็แกะออกหน่อยหนึ่ง นะครับ ฝูงบินต่ำมารบกวน นะครับ เราก็จะแกะแก้มออกอย่างนี้ นะครับนี่แกะออก มันก็จะได้ ประมาณนี้นะครับ ผ่าดีไหม ตัวไหนใหญ่ก็ผ่าหน่อย นะครับตัวไหนใหญ่ก็ผ่าหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ อย่าบินมากนักที่รำคาญนะ ฝูงบินต่ำ แกะเปลือก แกะเปลือกหัวออกสักหน่อยนะครับแต่ว่า ตรงกลางเนี่ยก็แค่ตัด เฉยๆนะครับเวลากินจะได้กินง่ายๆอย่างนี้ นะครับ โอ้ยฝูงบินต่ำจะขึ้นรำคาญเลยเนาะ ยิ่งไม่ค่อยถูกกันอยู่กับแมงวันเป็นอะไรไม่รู้ผมโคตรผมแบบเกลียดแมงวันกับแมลงสาบเกลียดมาก เป็นอะไรไม่รู้ นะครับ ก็ได้หลายตัวอยู่นะ สดๆ ไข่เต็มท้องเลย ไข่เต็มท้อง อะไรมาปักปั๊บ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 อย่างนี้ นะก็เดี๋ยวเรา ก็ ค่อย ติดตามตอนต่อไปนะครับตอนนี้ขอ จัดการกุ้งกับหมึกให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับเดี๋ยวค่อย ถึงขั้นตอนการประกอบอาหารค่อยว่ากันอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันนะครับ